สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เมื่อมีความรัก ลัคนาราศีทำนายแม่นสุดๆ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงความรักของท่านที่เกิดแต่ละลัคนาราศีว่าเมื่อมีความรักแล้วพวกท่านจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดราศีมังกร เป็นคนจริงจังกับทุกเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นคนอารมณ์ดีแถมยังเอาใจเก่งด้วยค่ะ และเพราะความที่เป็นคนจริงจังนี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นคนที่เจ็บแล้วจำ ถ้าใครมาทำร้ายหัวใจก็ยากที่จะให้อภัยได้นะคะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ เป็นคนง่ายๆสบายๆ เวลาอยู่กับคนรักก็จะเป็นเหมือนกับเพื่อนสนิทกัน แต่ว่าก็เป็นคนเก็บความรู้สึก ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก แต่จะหงุดหงิดง่ายนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีมีนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนคลั่งรัก ชอบหาเวลาไปสวีทกับคนรัก สร้างความโรแมนติกอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็เป็นคนชอบเก็บอะไรมาคิดเล็กคิดน้อย คิดไปเรื่อย อารมณ์อ่อนไหวง่ายนั่นเองค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ เป็นคนมีความเป็นผู้นำสูง เอาใจใส่คนรักได้เป็นอย่างดีค่ะ และด้วยความที่เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงปรี๊ด จนบางครั้งใครเตือนอะไรก็ไม่ค่อยฟังเขาเลยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ เป็นคนจริงใจหนักแน่นและมั่นคงต่อคนรัก แต่ก็เป็นคนดื้อแล้วก็คิดเยอะด้วย จนกลายเป็นคนคิดมากเลยล่ะค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีเมถุนนะคะ เป็นคนมีไหวพริบ ช่างสังเกต รู้ใจคนรักว่าชอบอะไร หรือว่าไม่ชอบอะไร แต่เป็นคนขี้เบื่อง่าย อารมณ์ติด ชอบแอบไปอยู่คนเดียวค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดี แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทกับความรักสุดๆ แต่ก็เป็นคนขี้จุกจิกและขี้น้อยใจตามมาด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีสิงห์ค่ะ เป็นคนที่ทุ่มเทกับคนรักมากๆ และคนรักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ มีความเป็นอารมณ์ศิลปินสูง บางครั้งก็ติดแฟนมาก แต่กลับกันบางครั้งก็เบื่อมากๆค่ะ อีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดราศีกันนะคะ เป็นคนที่ใส่ใจมากๆต่อคนรัก แล้วก็เป็นคนที่ขี้ระแวงและคิดมาก ชอบเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาคิดค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ เป็นคนจริงใจอ่อนโยนและแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้าง และด้วยความที่เป็นคนขี้น้อยใจ มักชอบเก็บเรื่องราวต่างๆมาคิด แล้วก็เอามาน้อยใจด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพิจิกค่ะ เป็นคนที่จริงจังกับความสัมพันธ์มากๆ จะไม่ตกลงปลงใจเชื่อว่ารักง่ายๆค่ะ และด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ และมีอารมณ์ร้าย ถ้าโมโหใครก็เอาลงยากเลยนะคะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ เป็นคนมีความจริงใจ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ และเป็นคนรักอิสระ เป็นคนไว้ใจคนง่าย โดยเฉพาะเมื่อรักใครแล้ว จะทำให้เชื่อทุกอย่างจนหมดใจเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงทำนายตามลัคนาราศีเมื่อมีความรักเกิดกับพวกท่านนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ